With Nest F9 ค่ะ เดี๋ยวเสียงของ Native Speaker อ่ะจะดีกว่านี้ รอของจริงนะคะของจริง
นิสาชนน่ะเหรอ
นิสาชน
Native speak
เดี๋ยวก่อนที่จะไปเจอเจ้าของวันเกิดนะคะ พวกเราทุกๆคนนะคะในที่นี้นะคะ แฟนคลับเนสเนี่ยเป็นกลุ่มแฟนคลับที่มี range ของอายุที่ค่อนข้างจะกว้างมากนะคะ
ตั้งแต่เด็กเด็กน้อยไง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ใช่เนี่ยน้องๆจนถึงแบบ คุณพี่คุณพี่คุณพี่
คุณพี่คุณพี่แบทเบิลสองรอบนะคะ
เราเลยต้องแบบมาเล่นเกมดีกว่าเนาะละลายพฤติกรรมกันสักนิดหนึ่ง
นึกว่าละลายไขมัน
ให้อายุของเรามันใกล้เคียงกันไง แล้วเดี๋ยวเวลาถึงมินิคอนแล้วมันจะได้แบบไหลลื่น อยากให้ทุกคนแบบปาร์ตี้อ่ะปาร์ตี้อ่ะ ถึงแม้ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็แบบ
เหรอ เหรอ
ก็ไม่เห็นมีใครได้กินนี่
เหรอ
ใครกินบอกมาใครกิน
อีนุ้ย
อันนี้เขาเรียกน้ำลำไยเก๊กฮวย ไม่ใช่ไม่มีแอลกอฮอล์ ทั้งหมดเนี่ยเรามีทั้งหมด 14 โต๊ะ แต่ว่า ขอแค่ 7 คนก็พอ ใครที่ไม่อยู่ใน 70 คนนะคะ และอยากได้หมอนรองคอสุดฟินเนี่ยไม่มีขายนะไม่มีขาย ทำมาพอดีเลยนะคะ เวลาแบบขึ้นเครื่องไงขึ้นเครื่อง หรือแบบนครชัยก็ได้นครชัย นอนได้ฟินฟินแบบนอนไปแล้วก็แบบมีเนสอยู่ข้าง
นอนไม่หลับ
เดี๋ยวแล้วน้ำลายเราก็จะหยดหยดเนสก็รองรับไว้ไง ขออาสาสมัครดีกว่า เราไม่อยากบังคับใคร อย่าให้ต้องบังคับเลยไม่7 คน7 คน ใครก็ได้ใครก็ได้
ไม่มีหรอก เราต้องจิ้ม
อิ่มแล้วนี่ เฮ้ยเนทอิ่มแล้วไหม
ใครว่าได้กิน
เรียกเนทมาทักทายก่อนดีกว่า เออ เนททักทายก่อน
ก่อนจะแจกเนี่ยขอให้แม่ก่อนค่ะแม่ชอบนั่งละคร ไม่ต้องให้ใครหรอกให้แม่ก่อน นะคะเอ้ายังไม่ได้สวัสดีเลยค่ะ
สวัสดีเลย
สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีข้างหน้าข้างข้างหลังด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่งาน
Native speaker
เอาเลยเนทีเนที
ไม่เอา 2015 Party Time with Net F9 ค่ะ เอาเป็นคนไทยไง
อ่าใช่
เราต้องพูดภาษาไทยนะคะโอเคก็ ดีใจนะคะที่เห็นทุกคนมาในวันนี้นะคะ ก็แอบหวั่นๆนิดนึงว่าจะมีคนมาหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็พอเห็นทุกคนมาก็ ขอบคุณจริงๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะกินอิ่มแล้วเราต้องขยับ
ใช
ตัว่นิดนึงนะคะ
ใช่ อ่ะ เอางี้ขออาสาสมัครก่อนหรือว่าเนจะสุ่มเลย7 คน7 คน
อย่าพึ่งในว่าถ้าอาสาสมัครก็มีหน้าเดิมๆที่เขากล้า อย่างน้อย นี่รู้เลยว่าใครจะออกมา
อ่ะ
ป้าตุ๊
ใครอีก
ป้าตุ๊ไม่ต้องอายค่ะ โอ้โหป้าตุ๊ไม่อายแล้วแหละถ้าขนาดเนี้ย สุ่มดีกว่า
อ่ะสุ่ม เดี๋ยวเราสุ่ม
1 ถึง 115ใช่ไหมคะในสุ่มดีกว่า
เฮ้ยจำเลขไม่ได้
จำเลขตัวเองได้เปล่า
ไม่ได้
ไม่มี
อ๋อ เน็ตรู้คนเดียว
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเน็ตห้ามดูดิ
อ๋อใช่สิ เน็ตไม่รู้จักชื่อเขาหรอกมั้งชื่อจริงหรือชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อเล่น
อ๋อรู้หมดทั้งนั้นอ่ะโอเค
เดี๋ยวพี่บอกให้ว่าใคร
เอากี่คนคะ
เอา7 คน
เอา
7 คนนะคะโอเคค่ะไม่ต้องหลบหน้านะคะเพราะว่า
เบอร์ บอกเบอร์บอกเบอร์
ถ้าคุณคือผู้โชคดีคุณก็คือผู้โชคดีในค่ำคืนนี้นะคะไม่ต้องหลบนะคะเพราะเราเริ่มจากการสรุปนะคะโอเค มา หมายเลขแรกได้แก่
เติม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 
27ค่ะ คือคุณ
ป้าออสค่ะ
โอ้ยนี่นะคะป้าออสก็จะอยู่ในช่วงวัยรุ่นตอนปลายอยู่พอดีเลย เชิญเลยค่ะป้าออส นี่แก๊งนี้เขาเป็นแก๊งที่กล้าแสดงออกค่ะ วันนี้ป้าออสเป็นตัวแทนป้าตูนะคะ
เน้มั่นใจได้ไงว่าจะไม่สุ่มเจอป้าตุ๊
ทำให้เต็มที่ โอ้ใช่นะสิ อีกคนหนึ่งอันนี้นะคะป้าออสรอก่อนนะคะค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะหมายเลขต่อไปนะคะได้ค่ะ หมายเลข
แทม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 
101
101
101ค่ะ101 101 101 101 101 101 101
ขอแสดงความยินดีกับ คนโต๊ะหลังนะคะคนโต๊ะหลังสุดเลยค่ะ
ใครอะคะ
เดี๋ยวเบลอเบอร์เล็กน้อย คนนี้เด็ดอ่ะ ให้เนทอ่านชื่อเองดีกว่า เพิ่งมาด้วยเขาเพิ่งมาเขาเพิ่งมา
101นะคะ
คนเพิ่งมา
ได้แก่ น้องปายค่ะ
ไอ้ปาย ไอ้ปาย
เดี๋ยวเพิ่งนะคะช็อตที่เนี่ยกำลังเห็นกำลังเข้าปากพอดีเลยคำนั้น ปายพี่ขอขัดจังหวะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นหลังจากหนูเล่นเกมกับพี่เสร็จหนูสวบต่อได้เลยนะ เชิญขอเสียงปรบมือให้น้องปายหน่อยค่ะ โอ้โห เป็นช่วงอายุที่ใกล้เคียงกัน อันนั้น13อันนี้ก็23
พูดดีพูดดี
เด็กๆอยู่ น้องปายเชิญค่ะ
สวยด้วยอะวันนี้
เดี๋ยวเพิ่งนะคะ ถอดรองเท้าส้นสูงก่อน อ๋อ นี่ผ้าใบแล้ว นี่พี่ในใส่ส้นสูงแล้วนะ โอเคให้เกียรตินิดนึง โอเครอก่อนนะโอเคค่ะ
ไปขึ้นมาไป
อ๋อ โอเค หมายเลขต่อไปนะคะ ได้แก่หมายเลข62
น้องเล็ก ใคร
ขอเชิญคุณน้องเล็กค่ะ
เดี๋ยวใครลงชื่อน้องเล็กบอกดิ
ใครแกล้งพี่เขาเติมน้องข้างหน้าเปล่า ไม่ใช่เขาเป็นนามเขามีหลายคน
อ๋อ
อันนี้เขาเป็นน้องเล็กพี่น้องเล็กนะคะเชิญค่ะ
คือ พี่เป็นลูกคนสุดท้องเหรอคะ
ใช่ โอเคค่ะพี่น้องเล็กป้าออสน้องปายนะคะ โอเคค่ะเหลืออีก4คนนะคะเดี๋ยวไม่เสียเวลา หมายเลข ค่ะ
อย่า71ถึง76นะ
ทำไมคะ
เออนะ
ยิ่งพูดอย่างนี้ยิ่งจะเอาค่ะ ได้แก่หมายเลข77ค่ะ
อ่า
พี่ไก่ค่ะฤทัยค่ะ
ฟินฟินเลขฟินมาเลยเลขฟิน
เชิญค่ะ วันนี้มาพร้อมกับข้าวเหนียวหมูหรือเปล่าคะ อ๋อไม่นะคะ วันนี้มากินอย่างเดียวค่ะ โอเคค่ะเชิญค่ะ
ไม่ใช่ข้าวเหนียวหมูธรรมดา
ข้าวเหนียวหมู คุณรู้จัก โอเคค่ะเชิญนะคะต่อไปนะคะ
อ่ะเน้นเลือกต่อเลยเลือกต่อเลย
ได้แก่หมายเลข84ค่ะ
เฮ้ยชอบอ่ะคนเนี้ยเน็ตอ่านเลยอ่ะ
ได้แก่ น้องตาลค่ะ คนนี้ใส่ๆวัยรุ่นชอบนะคะ จริงๆแล้วเก้าอี้นั้น ไม่พูดดีกว่า เชิญตามเลยค่ะ
ไม่แซวดิไม่แซวดิ
ไม่
ต่อสองชั้น
พื้นที่เล็กๆสามารถเซาะมาได้ มา เห็นไหมคะ นี่ เออ ตามเชิญค่ะ
มั่นใจมาก
เหลือกี่คน 1 2 3 4 5เหลือ 2 คน
เอ๊ะเอ๊ะเราได้บอกไปยังว่าคนที่ออกมาให้เต้นกังนำไม่ได้บอก
ยัง
อ๋อไม่ได้บอก
เอารีบบอกจัง
อ๋อหลอกไม่ใช่แซวเล่น
โอเค เอาไปต่อไปนะคะ หมายเลข8ค่ะ พี่ปังค่ะ มาค่ะพี่ปัง เดี๋ยวถ้าเล่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยส่งกล้องหน้านะคะ เชิญค่ะ ทำไมอ่ะ เป็นคนขี้แซะอ่ะ พี่ปังไม่โกรธเลยนะ เดี๋ยวรอเล่น โอเค คนสุดท้ายนะคะ ได้แก่หมายเลข 99
พ่อหรือแม่นี่แน่
ต้องขอประทานโทษนะคะ เชิญป้าอ้อค่ะ ขอบคุณสำหรับปอบเปี๊ยะวันนี้ด้วยค่ะป้าอ้อ เชิญค่ะป้าอ้อนี่เนทไม่รู้นะคะ เนทสุ่มได้จริงๆค่ะ เนทไม่รู้
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวให้พี่ปินบอกว่าจะทำอะไรต่อ
ได้ คือจริงๆอ่ะเนทอ่ะเป็นนักร้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนทร้องเพลงเก่ง ปอดเนทเนี่ยต้องดี แฟนคลับก็เช่นกัน
อ๋อ ถูกค่ะ เขาเวลาเขาเจอตังเขาจะร้อง เขาไม่สนคีย์เขาร้องอย่างเดียว เขาร้อง ร้องหมดทุกอย่าง
ทีนี้เนี่ยเราก็เลยอยากรู้ว่าพลังปอดของแฟนคลับเนทแต่ละคนเนี่ย ใหญ่
ดีขนาดไหน
ดีขนาดไหนดีขนาดไหน
ใช่ ทีละคนไหมคะ ต้องทีละคน ต้องมีหน่วยจับเวลา
ใช่เดี๋ยวพี่จับพี่เพลิร์นจับเดี๋ยวพี่เพลิร์นจับให้ ทีนี้คำมันต้องมีกิมมิกไงมีกิมมิก
ขยับมาเลยค่ะ
ขยับมา
เชิญค่ะ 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 หูยดูจากปอดของแต่ละคนแล้วนั้น
เน้นปอดดูตรงไหนปอดดูตรงไหน
ดีค่ะ ฮะ
ปอด แต่ของเนสไม่น่าร้องเพลง
มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในนั่นเองโอ้เนไม่บังโอเค
วันนี้นะคะ เพราะว่าเรามา งานวันเกิดเนสใช่ไหมเราก็ต้องมีคำอะไรที่มันเกี่ยวกับเนส
ค่ะ
เราอยากรู้ว่า
พูดเสียงเนสเน
ทุกคนเนี่ย รักเนสมากขนาดไหน เราต้องพูดว่าอะไร
รักเนส
ไม่แต่มันสั้นๆแบบนี้ไม่ได้ไง
รักเนสอย่างเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวให้เนสอะมาสาธิต
คือจริงๆแล้วเราไม่มีกติกาว่าคุณจะหายใจตรงช่วงไหนนะคะ
เฮ้ย
คุณ
ห้ามหายใจ
ไม่ใช่ก่อนที่จะพูดคำว่ามาก
อ๋อ
รักเนส มากนะคะคือคุณทำได้หมดคุณจะเก็บลมช่วงไหนทำได้หมดเลยนะคะ นะ
อันเนสลองดูเนสกี่วิ
โอ้ยตายแล้วไม่ชอบเกมนี้เท่าไหร่เลยอ่ะ คนนี้ไม่เก่งอ่ะ จริงๆ
ถ้าเนสได้น้อยแสดงว่าเนสปอดเล็ก
ปอดก็คือปอด
เอาพี่ก็หมายถึงปอดไง นับก่อน
เนสต้องพูดคำว่าอะไรอ่ะ
ไม่ได้ต้องรัก รักแฟน
รักแฟนคลับ มาก
อย่างกับที่มากอะ
ตบมือก่อนตบมือก่อนตบมือก่อน 15.31 นะคะทุกคน31นะคะพรุ่งนี้นะคะ 15.31 วินาทีอุ้ยนานมากอ่ะ
นานเหรอ เหรอ
นานกว่าหายใจนิดนึง
ไม่ เนทว่าเนทเชื่อมั่นว่าพวกเขาทำได้ดีทีเดียว
ใครเล็งใคร
ปีหน้าไม่ The Voice ก็ AF นะคะ รอพวกคุณอยู่
เดี๋ยวเราสร้างความกดดันก่อน คนที่ได้นานที่สุดเนี่ยลอยตัวแล้วยังไงก็ได้ของไปแน่นอนแต่คนที่เหลือเนี่ย
อ่า ค่ะ
เมื่อเช้าเขาเต้นกังนำไปใช่ป่ะ
อ่า
ก็ต้องสักเพลงอ่ะ
โอเค ได้ อ๋อรีบขยายปอดกันใหญ่เลยนะ <laughs> ไม่ทันแล้วอะค่ะโอเค เอาเลยไหมคะ เริ่มจากใครก่อนดีคะ
เอาหัวแถวมาเลยหัวแถวมาเลย พอเอาทางนู้นก่อน
เริ่มจากคนที่ปอดใหญ่ที่สุด
เอาใครอยากจะเริ่มคนแรกจะได้ไม่ต้องกดดัน
เออ
โอ้ยเขามาแรงจริงค่ะ พี่บังพร้อมนะคะ
นี่ จิบน้ำก่อนไหมคะ พี่ปังจะเซลฟี่ก่อนไหม
อยากพูดอะไรก็ได้อะ
รักเนทมา เฮ้ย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 
พี่เหรอ กี่วิกี่วิ ไม่บอกไม่บอกไม่บอก ไม่บอกดีกว่าเก็บไว้
ไม่ กดตอนที่คำว่ามาก เอาใหม่เหรอ
ไม่เอาใหม่ไม่เอาใหม่ดิ
ไม่กดตรงคำว่ามาก เรียงเลยเรียงเลย
ได้ค่ะเรียงเลยเหรอ เรียงเลยตาล พี่ไก่ก็ได้ค่ะพี่นาไก่
พี่นาไก่
รักเน
เอาใหม่เอาใหม่แล้วให้เอาไปแล้วให้เอาไป
อย่าหัวเราะค่ะ พี่นาไก่เขิน โอเคไม่หัวเราะ
โอเคโอเค ซึ้ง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 
ได้ค่ะได้
หันหลังหันหลัง
ไม่ต้องร้องไห้นะคะ
หันหลังหันหลัง
เนี่ยจะพามาเล่นเกม
รักเนท มา
พี่นาไก่ยังไม่ได้เริ่มเลย
ใจด้วยอ่ะ
ให้โอกาสดีกว่า
พี่ได้รางวัลประทับใจด้วย
เวลาสะอึกเขาสะอึก
ให้โอกาสดีกว่าให้โอกาสเอาใหม่เอาใหม่
พี่นาไก่มองบนไฟก็ได้ค่ะ หรือว่าจะขำอยู่คะโอเคเดี๋ยวให้พี่นาไก่ขำก่อนได้นะโอเค
อ่ะเริ่มเลย ขอเขินเขินเขินไงเขิน
มองหน้าเนสเออ
เดี๋ยวหน้าเนี้ยมีอะไร จะไปเสียเป็นคลื่นอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ก็ยังดีกว่าเมื่อกี้ค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราขอบอกให้กดดันนิดนึง
ดีกว่าดีกว่า
พี่ปังนะ 6.98 วินาที
เขามาด้วยความเร็วแรงแสง
มาที่พี่ไก่มั่งสูสีมากสูสีจริงๆใกล้เคียงกันมาก 3.28 วินาที
คนนี้ก็มาทางไต้ฝุ่น
ไต้ฝุ่น
ไต้ฝุ่น
ไล่มาติดๆไล่มาติด
พี่น้องเล็กค่ะ
ตายตาย
เอาไปก่อนเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเนทมั่นใจได้ยังไง อ๋อใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน
ใส่ไปก่อน
คนนี้คือผู้ที่จะได้หมอนเพื่อที่จะนั่งละคร
8.98นะคะ จริงๆอ่ะเขาเรียกอะไรนะพี่เล็กอ่ะที่เขาพูดได้เยอะไม่ใช่เพราะเขาอยากได้หมอนนะไม่อยากเต้น
ใช่ โอเค
เป็นแบบแรงผลักดันไง น้องปายเด็กปั้น
อ๋อ
เด็กปั้นพี่ตูน เด็กปั้นพี่ตูน
พี่ตูนล็อกเลย
ปั้นพี่ตูนปายพี่เชื่อในตัวปายมาก
พี่ก็เชื่อ ดูแม่สิ แม่ยืนกดดันอยู่ตรงนั้นนะถ้าทำไม่ได้นะ ปายมีขาที่ยาวกว่าคนอื่น เกี่ยวไหม อ่ะปายพี่ไม่กดดันแล้ว ไม่อายแค่พูดไปงั้นอ่ะพูดไปเลย มองหน้าพี่หรือไม่มองหน้าพี่ดี ไม่มองอะไรทั้งนั้นอ่ะ เอาเลยไป
ไปมองหน้าแม่ไว้ลูก เสียงสั่นเลย
รักพี่เน
ไปไปไปลืมคำว่ามาก รักพี่ให้มากนิดนึง
เนทไม่บังคับน้องดิไม่บังคับ
พี่เนทเฉยๆไง
เอาเหรอ
ไม่บังคับเขาก็รักไงเขาก็รัก
เอาโอเคโอเคพี่ขอมากสักนิดนึง
จูนหน่อยจูน
โอเค
เปลี่ยนเลยเหรอเปลี่ยนเลยเหรอ เปลี่ยน
เดี๋ยวลมมันหมดอ่ะ
เป่าหน่อยเป่าหน่อยโอ้โห น้องปายนะคะสร้างสถิติใหม่นะคะ ให้กับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ทำมาที่ 11.40 นะคะ ว้าว น้องซาวมันต้องแบบยินดีดิ
ไม่เลยหัว อย่างไงโหยได้เยอะอ่ะ
ไปได้เยอะมาก
ต่อไปค่ะ
ป้าออสกดดันไหมคะ ไม่ต้องเกี่ยงกันค่ะ
เน้นให้กำลังใจป้าอออยู่ข้างๆค่ะป้าออสู้ๆนะคะ
เกี่ยง เอาไปเลยเอาไปเลย
โห
ไม่มันแบบ
ตายแล้ว
สูสีมากอ่ะแบบเฉียดฉิวกันแบบ
ไม่ถ้าหมดเมื่อกี้เดี๋ยวมันหมดเลยนะไม่ได้ต้องเก็บไว้ฟังเพลงนี้ก่อน ป้าออสเขาเลือกถูกแล้วเขาเก็บเป็นช่วงๆลมอ่ะ
11.20
โอ้ มา
นิดเดียวเองอ่ะ
พอค่ะ พอสู้ๆนะคะนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
รักเน็ตมา
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
ขอโทษด้วยนะปาย
แต่ถ้าดูจากลักษณะของปอดแล้วก็น่าเชื่ออยู่
ป้าอ้อค่ะ
ป้าอ้อนะคะ 12.6 ตาลตาลตาล
เอ้ยอย่าถึงตาเลย
อ้าวตา
ตาลตาลพี่ว่าตาลเต้นเถอะ
อย่าดูถูก
เออ จากเชียงใหม่ไปเลยลากไปถึงเชียงใหม่เลย
ฮะ มากดิ
เอาลงเป็นตัว
ใช่ใช่
อ้าว
สู้ๆตาลสู้ๆ
นี่
รัก
อ้าว
รักเนทมาก
อีกหน่อยวันนี้จะโดนตีแล้วลางเนตมา เท่าไหร่คะ
ตายนะ 10.21 นะคะ
โอ้ ย ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงไม่ต้องเสียใจนะ
ใช่
ป้าอ้อได้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้ป้าอ้อไปนั่งพัก
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะป้าอ้อค่ะอันนี้เป็นหมอนที่เนทเป่าเองเลยนะคะเมื่อกี้ค่ะ
เป่าเองนะเนเป่าเอง
ให้ป้าอ้อเลยค่ะ
ป้าอ้อบอกขอเปลี่ยนดีกว่า
เอา
ล้อเล่นล้อเล่นอันนี้ไงอันนี้ไง
อ๋อมีถุงใส่ด้วยค่ะป้าอ้อค่ะขอบคุณค่ะไว้ใช้นะคะเพราะป้าอ้อบินบ่อยค่ะได้ใช้แน่นอน โอเค